โอเคครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่เกม saint seiya awakening นะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะพามาดูเกี่ยวกับหลังจากที่คานอนมาแล้วนะครับ กิจกรรมแล้วก็ข้อมูลอัปเดตเกี่ยวกับพวกระบบตัวเกมนะครับ มีอะไรอัปเดตเข้ามาบ้างนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวไปเริ่มกันที่เรื่องแรกกันเลยนะครับ พวกกิจกรรมต่างๆก่อนนะครับ ไปครับ โอเคครับกิจกรรมแรกนะครับ ก็เป็นวงล้อโชคชะตาครับ ปกติครับก็จะมีแล้วแต่ช่วงนะครับโอเคครับไอ้ตรงนี้ก็วงล้อนะครับ แล้วแต่นะครับมันจะสุ่มฟรีได้2ครั้งนะครับ หลังจากนั้นก็จะต้องใช้ เหรียญนี้นะครับ ในการหมุนเพิ่มนะครับ โอเคครับ ไปต่อนะครับ อันนี้นะครับเป็นกิจกรรมมาใหม่นะครับ ซึ่ง เป็นหินนะครับ ที่จะเอาไปอัพ เกี่ยวกับ stat ตัวละครได้นะครับ เดี๋ยวยังไงผมจะพาไปดูอีกหน้าหนึ่งนะครับ ก็เบื้องต้นนี้ผมก็ได้อัพไปแล้วบางส่วนนะครับ ก็ได้ของมาเยอะเลย นะครับ ตามนี้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวไป ลำดับต่อไปนะครับ พรกลุ่มดาวนะครับ อันนี้ก็โอ้โห มีให้ซื้อเป็นเพชรไว้อันนี้ผมเพิ่งดูอ่ะ ผมต้องซื้อเลย โอเค ซื้อเลยนะครับ อันนี้หายากนะ ไม่ใช่หายากหรอก ตอนนี้กิจกรรมมันเพิ่งไอตัว ไอเทมเนี้ยมันเป็น ส่วนหนึ่งในการอัพตัวละครนะครับ แล้วมันเพิ่งมาใหม่ด้วยโอ้ยซื้อ2อันเลย มันเพิ่งเข้ามาใหม่ด้วยนะครับ ก็เลย คือตอนนี้ยังหา drop หาอะไรไม่ได้อ่ะ ก็ มีใครมีตอนนี้ก็เทพเลยแหละ ผมจะบอกว่ามันจะเทพยังไงนะ เดี๋ยวผมจะไปอธิบายตรงส่วนนั้นด้วยนะครับโอเคครับ กิจกรรมต่อไปพรแสง อันนี้ผมก็ทำเสร็จหมดแล้วนะครับ เป็นเกี่ยวกับการ login อันนี้น่าจะได้เป็นละ น่าจะดีทุกวันนะ จากที่ผมดูนะครับ โอเค กิจกรรมคานอน กิจกรรมนี้ก็เป็นเลือกฝ่ายนะครับ ในการ ทำภารกิจนะครับ ผมก็เลือกเป็นฝ่ายมารแล้วกัน ฝ่ายทาง ฮาเดสนะครับ โอเค แล้วก็จินตนาการเจมินี่ อันนี้ก็คือ รอยร้าวของความเจ็บปวดของผมนะครับ ผมหมดไป400นะครับ ตัวละครก็ไม่ได้นะครับ ผมได้เศษชิ้นส่วนมานะครับ โอเคครับ แล้วก็นี่เป็นกิจกรรมลุย เจมินี่คานอนนะครับ โอ้โห สนุกมากลองไม่ต้องลองนี่เข้าไปเล่นเลยนะครับ มันได้ไอเทมด้วยนะครับ ได้ของ ได้สมุดเศษสมุดสีฟ้านะครับ นี่พอเราสู้ตรงนี้นะครับ เราจะได้ของสิ่งนี้นะครับ นี่ประมาณนี้เลย ซึ่งมันมาก ไปเล่นเลยนะครับ มันจริงๆ มันเพราะอะไร เพราะได้เล่นคานอนนี่แหละ โอเค ก็ประมาณเท่านี้นะครับ อันนี้ก็เล่นตามเงื่อนไขเขานะครับ อัพถึง 5 ดาว เลเวล 70 6 ดาว อัพ skill เลเวล 2 เลเวล 3 อะไรอย่างนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวไปส่วนต่อไปเลยนะครับ ไปกัน โอเคครับ มาในจุดสุดท้ายนะครับ จุดที่2นะครับ เป็นวันนี้ผมจะทำเป็นคลิปสั้นๆนะครับ แต่ว่าเรื่องนี้สำคัญนะครับ โอเคนะครับ เรื่องต่อไปนะครับ เป็นประสงค์ดวงดาวนะครับ ซึ่งเป็นระบบใหม่นะครับ ที่เข้ามาในตัวเกมนะครับ ซึ่งแม่งแบบสำคัญมาก แล้วก็เพิ่ม stat ให้ตัวละครอย่างโหดเลยนะครับ โอเคครับ เข้าไปดูกันเลยนะครับ โอเคครับมันก็จะมีแบ่งเป็น 5 ประสงค์ของแต่ละสายนะครับ อันแรกก็จะเป็นสายโจมตีกายภาพครับ เป็นฝั่งด้านซ้ายนะครับ นี่เขาจะเขียนประสงค์กาย แล้วก็นี่ครับเป็นทางสาย mage นะครับ เป็นสายเวท damage นะครับ ก็จะเป็นประสงค์ mental แล้วก็ประสงค์ guardian ก็เป็นสายแทงครับ แล้วก็อันที่4นะครับเป็นประสงค์ control นะครับก็จะเป็นพวก control แหละสไตล์ฮีโร่ control นะครับ แล้วสุดท้ายนะครับเป็นประสงค์ support นะครับ โอเคนะครับ ผมจะพามาอธิบายนะครับว่า แต่ละไอตัวนี้เนี่ยที่เข้ามาใหม่เนี่ยมันมีความหมายว่าอะไรบ้างนะครับ แล้วเราจะต้องอัพแบบไหนประมาณไหนนะครับ เพื่อจะเอามาใช้จริงได้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวไปเริ่มที่อันแรกก่อนเลยนะครับ ประสงค์กายนะครับ ก็ไม่ใช่ว่าเป็นอันแรกหรอกประสงค์กายนะ ผมจะอธิบายครั้งเดียวเนี่ย มันจะใช้ได้กับทุกระบบเลยนะครับ ทุก 5 สายเลยนะครับ ก็โดยทั่วไปนะครับ ถ้าเป็นแบบคนเข้ามาเนี่ยยังไงก็ต้องเลือกประสงค์กายแล้วเพราะว่าเราส่วนมากก็จะใช้ตัวละครโจมตีกายภาพใช่ไหมล่ะโอเคนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพามาดูตรงนี้ก่อนเลยนะครับ ช่วงบนนะครับ ช่วงบนนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ถ้าเราอัพไอตัวนี้ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะเอาตัว preview เดี๋ยวผมจะเปิด preview ให้ดูนะครับปึ๊บนี่ preview นี้นะครับไอตัวส่วนพวกนี้เนี่ยมันสามารถเอาไปเพิ่ม stat ให้กับตัวละครในหน้านี้ได้นะครับ นี่ที่เราเปิดใช้เฉพาะตัวละครที่เราเปิดใช้งานนะครับ หวังว่าจะเข้าใจนะครับ เป็นเฉพาะตัวละครที่เราเปิดใช้งานอ่ะเพราะว่าบางอันเราก็จะไม่ได้เปิดไง แต่ทีเนี้ยผมเปิดหมดเพื่อจะมาใช้กับตัวไปตัวบรรทัดข้างล่างไงที่ว่าเห็นไหมตอนนี้ผมอัพเป็นเลเวล4แล้วโอเคเดี๋ยวผมจะมาอธิบายเป็นส่วนๆก่อนนะครับ ก็คือตัวนี้เนี่ยข้างบนเนี่ย ถ้าเรามีหินนี้นะครับ เราอัพไปอัพไปเรื่อยๆเลยนะครับ มันก็จะมีผลให้กับตัวละครในหน้านี้ทุกตัวเลยนะครับ ไม่ใช่กับแค่ตัวตัวเดียวนะ อย่าเข้าใจอย่างนั้นนะครับ มีผลให้กับทุกตัวละครในหน้านี้เลยนะครับ โอเคนะครับ เรื่องนี้ก็ง่ายๆเนาะบรรทัดข้างบนอ่ะง่ายๆ แต่บรรทัดที่2เนี่ยครับค่อนข้างจะอธิบายนานหน่อยนะครับ โอเคนะครับ ตัวบรรทัดข้างล่างนี่นะครับ ที่ยให้อัพตอนนี้ผมอัพมาถึงเวล4แล้ว ก็ดูนะครับ ตัวนี้เนี่ยเงื่อนไขมันนะครับ อยู่ที่ตัวละครที่เราอัพ skill นะครับ อย่างเช่นนะครับชูล่าผมจะอัพเป็น skill ที่4อ่ะที่เป็น skill awake อ่ะตันนะครับ ก็เป็นเลเวล5แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นมี skill ที่ 2 ที่เป็น skill Excalibur Fury อ่ะอัพถึงเลเวล3นะครับ ทีเนี้ยไอ้แต้มนี้มันมายังไงนะครับไอ้ตัวข้างล่างเนี่ยเดี๋ยวผมพามาดูนะครับ เงื่อนไขของมันนะครับ เปิดใช้หรืออัพเลเวล skill Saint นะครับ ก็คือถ้า Saint เรายิ่งอัพ skill สูงๆนะครับ ตัวนี้มันยิ่งจะเปิดให้ใช้ลึกนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยโดยรวมๆนะครับ ทั้งหมดเนี่ยในหน้านี้นะครับผมอัพได้ แต้ม skill นะครับอยู่ที่ 126 นะครับ มันก็เลยยังไม่ปลดล็อกที่เลเวล5นะครับ ก็คือตอนนี้นะครับก็คือมันผมเปิดใช้ได้แค่นี้ไง เนื่องจากแบบ skill ผมยังอัพไม่ถึงอ่ะเนี่ย แล้วก็นะครับสิ่งสำคัญนะครับที่ทุกคนต้องรู้ไว้เลยนะครับ ว่า Saint ระดับ B นะครับมี 2 ตัวเนี้ย Saint ระดับ B เนี่ย ต่อให้เราอัพ skill จนตันนะครับ มันก็จะไม่มีผลในช่องนี้เลยนะครับ ดูนะครับนี่จะไม่มีผลในช่องข้างล่างนี้เลยนะครับ เพราะว่าตัวละครระดับ B มันไม่นับว่าเป็น Saint ระดับสูงที่ว่าอยู่ในเงื่อนไขนะครับ ก็จะเป็น Saint ระดับ A ขึ้นไปนะครับ ดูอ่านดูเลยนะครับ เขาเขียนว่าเปิดใช้หรืออัพเวล skill Saint ระดับ A ถึง SS นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ใครมีระดับ B นะครับ ไม่ต้องเปิดใช้นะครับ หรือจะเปิดใช้ก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ แต่ผมแนะนำนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องไปเสียตัวเพชรเพื่อเปิดฟรีๆนะครับ เพราะ Saint ระดับ B อ่ะ ถ้าจะเอาจริงๆนะ Saint ระดับ B ที่เราจะมาใช้ก็ใช้เฉพาะตัวหลักแหละ เราอัพเฉพาะตัวสำคัญนะครับยูริ กิกิอะไรประมาณนี้นะครับ เราอัพก็ได้ มันจะเพิ่ม stat พวกค่า HP ค่าอะไรต่างๆนะครับ แต่ว่ามันจะไม่ช่วยในแต้ม skill ข้างล่างนี้นะครับ แต้ม skill ข้างล่างนี้มันบอกดูนะครับ เงื่อนไขมันเฉพาะระดับ A จนถึงระดับ SS นะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ สั้นๆ <laughs> แล้วก็พวก หินที่เราจะเอามาอัพเนี่ย ตอนนี้นะครับ ผมยังไม่มีพวก map ที่ให้ฟาร์มเพื่อเอา item นี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ตามนี้นะครับ กิจกรรมมันมีให้เล่นอยู่นะครับ บางกิจกรรมนะครับ แล้วก็มันจะมีขายด้วยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูหน้าซื้อหน้าตลาดหน้าร้านค้านะครับนี่ครับผมมาหน้าร้านค้านะครับ ก็จะเป็นหินอัปเกรดเนี่ยครับ ราคา 30 คูปองนะครับ ราคาในเกมนะครับ ซึ่งผมก็ดึงมาแล้ว 19 อันนะครับ ตามจริงอ่ะไอเหรียญเนี่ย แนะนำนะครับว่าให้ซื้อเลยนะครับ เพราะว่ามันก็ถูกกันแหละ แต่ว่าตอนนี้คูปองมันยังไม่รีไง แล้วราคาที่แบบผมพอจะซื้อไหวอะผมก็ซื้อไปหมดแล้วอะสองอันสุดท้ายผมก็อยากซื้อนะ แต่ว่า ผมเอาเงินไปทำอย่างอื่นดีกว่านะครับ โอเค ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ผมแนะนำให้ซื้อนะครับ ถ้าใครอยากให้ตัวละครโหดถึงขีดสุดนะครับ อัพแบบโหดจริงๆอ่ะ ใช้ซื้อหินนี้ไปเลยนะครับ แล้วก็อัพไปให้กับตัวละครที่ต้องการที่จะให้อัพเลยนะครับ ส่วน 2 อันนี้นะครับ ผมยังไม่รู้นะครับว่าเอาไว้ทำอะไรนะครับ แต่หินเนี่ยผมพออาจจะเดาได้คร่าวๆเลยแหละ อาจจะอัพเลเวลประสงค์กิวอาจจะเป็นคือเลเวลไอ ตัวช่องด้านล่างอ่ะที่เป็น อัพ skill เพิ่ม skill ติดตัว อาจจะใช้หินนี้ในการอัพด้วยนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าใช้กี่อันเนี่ย เพราะว่าผมยังอัพอยู่แค่เวล4อยู่เลย โอเค ไอหินเนี้ยผมยังไม่รู้ว่าเอาไว้ทำอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูว่าเอาไปทำอะไรได้บ้างนะครับ ผมมี1ชิ้น แต่ไม่รู้ไปทำอะไร สามารถใช้ประสงค์ดวงดาวเพื่อผนึก โอเค เดี๋ยวต้องรอดูอ่ะ เพราะว่าตอนนี้ผมก็ยังไม่เข้าใจระบบมันมากเท่าไหร่นะครับ แต่เดี๋ยวผมพาไปดูใหม่นะครับ กลับไปใหม่นะครับ โอเคครับ แต่ก็ประมาณนี้นะครับคร่าวๆก็ ก็ผมแนะนำนะครับ ให้เปิดใช้กับตัวละครที่เราจะใช้ประจำนะครับ ก็ตัวละครใช้สำหรับลง PVP ลงอะไรเงี้ยก็จะเป็นสายกายภาพผมก็จะอัพเยอะหน่อยเพราะว่าตัวละครกายภาพอ่ะผมค่อนข้างจะใช้แล้วมันก็ใช้ได้จริงไงเซย่าผมเอาไว้ตีบอส มิโลไว้ลง PVP อาโฟลง PVP ก็ได้บอสก็ได้ชูล่าไอโอเลียนะครับผมใช้ทีมน้ำแข็งด้วยนะครับไอโอเลียผมก็อัพใช้ นะโอเคแล้วก็พวกอันเนี้ยก็จะมีตัวเดียวแหละที่โดดเด่นนะครับก็จะเป็นเจมินี่ซากะนะครับก็อัพพอแต่ให้เขาปลดล็อกนะครับพอมาปลดล็อกมาปุ๊บก็จะได้เป็นค่า M ATK 2% แล้วก็ MATK อีก200นะครับเยอะนะครับเยอะมากเลย นะครับแล้วก็เป็นพวกสายแท้งสายแท้งก็ไม่ค่อยมีคนจะใช้มากเท่าไหร่เพราะว่าตัวละครสายแท้งอ่ะมันยังมาไม่ถึงนะครับก็ มูอะไรมันก็ตก meta ไปแล้วอะทอรัสก็พอจะพอไปได้นะครับแล้วก็ตัวนี้แคนเซอร์ก็พอได้นะครับแต่ถ้ามีชิริวกอนโคตรเทพเลยถ้ามีโคตรโกง แล้วก็มาในหน้าส่วนของ control ก็จะอัพตัวนี้เลยนี่3ตัวบนนะครับเพราะผมใช้หลัก4ด้วยนี่4 5 ตัวนะครับก็จะเป็นตัวใบแล้วก็ตัวแบ็กสวอนนะครับก็ตัวสุดช่องสุดท้ายนะผมจะใช้เป็นตัวละครที่ผมใช้ประจำนะครับก็จะมีจูนมีกิกินะครับอาทิน่านะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวไปสรุปด้านหน้านะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็สรุปนะครับว่าระบบใหม่ที่เข้ามานะครับก็จะเป็นระบบเกี่ยวกับอัพ stat ของตัวละครนะครับก็ผมได้แนะนำไปแล้วนะครับว่าใช้ยังไงนะครับแล้วก็อยากให้ทุกคน พยายามซื้อในร้านค้ามันก็ไม่ได้ราคาแพงอะไรมากมายนะครับก็ถูกเลยแหละ ซื้อมาอัพกันนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างเพิ่ม stat ให้กับตัวละครค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับไม่ใช่เยอะธรรมดาเยอะมากๆจริงคือมันจะเพิ่มเป็นหลักร้อยหลักพันอ่ะแล้วพวก skill ที่เป็น skill passive ที่อยู่ข้างล่างอ่ะโอ้มันเพิ่ม stat เยอะมากๆ 10% อะไรเงี้ย แล้วก็เพิ่มแบบ damage ตอน start PVP เพิ่มมาอีก 10% โอ้โหเยอะอะโหดอะ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยคลิปสั้นๆนะครับยังไงวันนี้ผมฝากกดไลค์กดติดตามคลิปผมด้วยนะครับผมทำคลิป saint seiya awakening มาอีกนะครับยังไงวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ